หลังจากที่ผมอยู่ในแวดวงกีฬาบาสเกตบอลมานาน วันนี้เรามาดูสายมวยกันดีกว่าครับ อีกกีฬาที่นอกจากจะต้องแลกด้วยร่างกายทุกส่วนแล้ว ก็ยังต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และมุ่งมั่นเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่ง โดยถ้าพูดถึงมวยสากลล่ะก็หลุดพ้นคนนี้ไปไม่ได้ครับ Muhammad Ali ที่ถูกมองเป็นนักมวยเฮฟวีเวทที่เก่งที่สุดตลอดกาล ส่วนอีกคนนายขนมต้ม ก็ถือว่าเป็นยอดนักมวยไทยในตำนาน ที่คนไทยและคนทั่วโลกนั้นไม่ลืม มีชื่อเสียงในเชิงมวยที่เลื่องลือจากเหตุการณ์ที่ชกชนะมวยพม่าในวันที่ 17 มีนาคม พศ 2317 สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกเขาต้องใช้ความสามารถในการต่อสู้เพื่อความถูกต้องในยุคสมัยนี้ล่ะก็ เราก็ต้องมาเปิดตำนานของ 2 นักกีฬามวยอย่าง Muhammad Ali กับนายขนมต้ม และไปทำความรู้จัก 2 คนนี้เพิ่มได้ในตั๋วโกงชีวิต เว็บตูนยอดฮิต Action Fantasy ที่มีคนอ่านไปแล้วกว่า 22 ล้านวิว ได้เรตติ้ง 9.7 เต็ม 10 โดยเรื่องตั๋วโกงชีวิตนั้นก็ถูกนำโดยนายคยองโฮ พระเอกของเรื่องจากเด็กที่เคยถูกรังแก สู่คนที่มีพลังวิเศษ จากสุดยอดบุคคลในตำนาน ผ่านการทำพันธสัญญากับยมทูต โดยแลกกับเวลาที่เหลืออยู่ที่จะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ซึ่งปกติผมก็ไม่เคยอ่านเว็บตูนมาก่อน แต่เรื่องนี้ก็อดไม่ได้จริงๆครับ แต่ก่อนเริ่มผมก็ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเดินทางไปสู่แลกเปลี่ยนล่วงหน้ากันดีกว่าครับ คุณเคยฝันอยากจะมีความสามารถ หรือพลังของไอดอลที่คุณชื่นชอบไหม ไม่ว่าจะเป็นนักบอลสายบุญ ผู้คิดค้นเกมบอลทันสมัย อย่างโยฮันครอฟกระโดดสูงได้เหมือนเลบรอนเจมส์แต่งเพลงได้เหมือนบีโธเฟน วิ่งเร็วเท่ายูเซียนโบลต์วาดรูปได้เหมือนพิคาโซ ฉลาดเหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือแม้กระทั่งเขียนเว็บตูน ยอดเยี่ยมได้เหมือนริยู คนที่แต่งเรื่องตั๋วโกงชีวิตนี้ขึ้นมา ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ และถ้าคุณสามารถได้พลังเหล่านี้มา คุณจะยอมแลกกับอะไรครับ เคียงโฮนั้นจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ตั้งใจจะจบชีวิตตัวเอง ยืนอยู่บนสะพานพร้อมที่จะกระโดด เพราะที่โรงเรียนเขานั้นถูกบูลลี่อย่างหนัก ไม่มีเพื่อน หรือแม้แต่ใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยทำให้เขาไม่มีทางออก แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจก็ได้มียมทูตปรากฏตัวขึ้นมา และได้ให้ข้อเสนอ โดยเธอนั้นเสนอตั๋วโกงชีวิตที่สามารถให้เขานั้นยืมพลังของฮีโร่คนไหนก็ได้ในอดีตมาใช้ แต่มันก็ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับเพราะเขาก็ต้องแลกกับชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อมาแลกกับพลังนี้ ซึ่งคยองโฮนั้นแลกอายุทั้งหมดที่เหลืออยู่ เหลือแค่ 1 ปีกับตั๋วโกงชีวิตเพื่อจะใช้พลังนี้ แต่ถึงแม้พลังของคยองโฮจะสุดยอดมันก็มีกฎอื่นๆ เวลาแลกชีวิตกับศูนย์แลกเปลี่ยนล่วงหน้า หรือศูนย์ที่คยองโฮต้องทำพันธสัญญาด้วยทำให้เขาต้องใช้พลังอย่างระมัดระวัง อย่างการที่เขาไม่สามารถยืมพลังใช้วิญญาณซ้ำได้ หรือแค่จะมีเวลา 1 ชั่วโมงต่อครั้งในการยืมพลังและกฎอื่นๆ เช่น มีตั๋วจำนวนจำกัดทำให้คยองโฮใช้พลังแบบสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ เพราะมันมีจำนวนจำกัดไม่สามารถใช้พลังของวิญญาณได้ 100%และยังมีกฎไม่มีล่ามสำหรับวิญญาณต่างประเทศอีกด้วยครับทำให้พระเอกของเราต้องเรียนรู้และปรับตัวกับพลังใหม่นี้ ซึ่งเราก็จะได้เห็นเขาพัฒนาและใช้พลังนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ เขานั้นใช้พลังนี้ครั้งแรกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแก๊งอันธพาลและพลังแรกที่เขาใช้ก็คือ พลังมาจาก Muhammad Ali ชายที่ถูกยกย่อง ให้เป็นนักมวยที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี คือเปิดมาก็เรียกว่าเอาที่สุดของการต่อสู้มาเลยนะครับ เรามาดูประวัติ Muhammad Ali กันหน่อย Muhammad Ali หรือชื่อเดิม Cassius Marcellus Clay Jr. นั้นเกิดวันที่ 17 มกราคม พศ 2485 ที่ลุยวิลล์ เคนทักกี้ สหรัฐอเมริกา เขานั้นได้เริ่มฝึกเป็นนักมวยตั้งแต่อายุได้แค่ 12 ปี และเมื่ออายุได้ 18 ปี เขาก็ได้รับเหรียญทองรุ่นเฮฟวีเวทในโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1980 จากนั้นเขาก็กลายเป็นนักมวยมืออาชีพคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้ถึง 3 ครั้ง และเขานั้นป้องกันตำแหน่งนี้สำเร็จถึง 19 ครั้ง ที่นอกจากจะแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ด้านจิตใจ มีร่างกายที่สุดยอดและว่องไว แต่ความเร็วนั้นก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ดีที่สุดของเขา เขานั้นได้รับการยอมรับให้เป็นนักชกรุ่นเฮฟวีเวทที่มีความเร็วไวที่สุดในโลก ซึ่งในปี 1969 Sports Illustrated ก็อยากที่จะวัดความเร็วแจ๊บของอาลี ซึ่งสามารถวัดความเร็วได้แค่ 0.04 ของวินาที ซึ่งเร็วเทียบเท่ากับการกระพริบตา โดยอาลีนั้นได้ให้ชื่อเล่นการเคลื่อนไหวของเขาบนสังเวียนว่า float like a butterfly and sting like a bee หรือโบยบินเหมือนผีเสื้อ แต่ต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง แต่ความยอดเยี่ยมของอาลีนอกสังเวียนนั้น ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย เพราะเขานั้นตลอดอาชีพก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมทางเชื้อชาติของคนผิวสี ระหว่างที่ต้องป้องกันตำแหน่งนักชกที่เก่งที่สุดในโลก ซึ่งแม้ตัวเองจะประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาก็ไม่เคยลืมผู้อื่น ซึ่งกลับมาที่เคียงโฮที่นอนน่วมอยู่บนพื้น เขานั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำท่ากาดมวย และหลังพวกบูลลี่วิ่งเข้ามาต่อยเคียงโฮ เขาก็สามารถหลบหลีกได้หมด เพราะเขานั้นได้ยืมพลังของอาลี เรียกว่าจากเด็กที่เคยอ่อนแอ เมื่อวินาทีที่แล้ว ตอนนี้สามารถจัดการกับพวกบูลลี่ กับคนที่รังแกเขาได้แค่ในชั่วพริบตาเดียว ใช้แค่หมัดเดียวก็สามารถเอาชนะได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นความสามารถในการหลบหลีกหมัดของคู่ต่อสู้ของอาลี นี่ก็คือตัวอย่างครับ นอกจากจะยืมพลังจากอาลีแล้ว พระเอกของเรื่องยังยืมพลังของนักมวยที่ได้เกริ่นไปข้างต้นอย่างนายขนมต้มอีกด้วย ซึ่งเคียงโฮก็ได้ยืมพลังนี้มาใช้ตอนเจอกับหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่เห็นชีวิตคนเป็นเกม เป็นของเล่น จับให้เล่นเครื่องจับโกหก หากโดนจับได้ว่าโกหกก็จะถูกฆ่า โดยนายขนมต้มนั้นเกิดในพ.ศ. 2293 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อเขาอายุได้แค่ 10 ขวบ พ่อแม่ของเขาก็ต้องถูกพม่าฆ่าจนเสียชีวิตทั้งคู่ มีเพียงเขาคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้จากการที่ถูกจับเป็นเชลย ในระหว่างการเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่ 2 และเมื่อเริ่มโตขึ้นเขาก็ได้เริ่มฝึกวิชามวยจนได้มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยาและชาติไทย เขานั้นเก่งจนขนาดกษัตริย์พม่าสนใจ และได้ให้นายขนมต้มมาปะทะมวยกับนักมวยพม่าทีละคนกว่า 10 คน และให้ชกต่อหน้าเขา ซึ่งถึงแม้นายขนมต้มจะมีแค่คนเดียวและโดนล้อมรอบไปด้วยทุกคนที่หวังให้เขาแพ้ แต่นายขนมต้มสามารถกลับเอาชนะนักมวยพม่ายอดฝีมือได้ทั้งหมด แต่ละคนใช้เวลาไม่ถึงยกทำให้กษัตริย์พม่าประทับใจและเสนอให้นายขนมต้มถูกแต่งตั้งเป็นข้ารับใช้ในกรุง แต่นายขนมต้มก็กลับปฏิเสธ และขอให้ปล่อยตนกับเชลยคนไทยทั้งหมดให้เป็นอิสระเพื่อกลับบ้านเกิดแทน ซึ่งกษัตริย์พม่าก็ยอมครับซึ่งถึงแม้ Muhammad Ali กับนายขนมต้มจะมีชีวิตกันคนละสมัย เกิดมาคนละสัญชาติ แต่พวกเขาก็ใช้ความสามารถในการชกมวยของพวกเขา ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ช่วยคนที่กำลังลำบากทำให้การที่คยองโฮเลือกสองคนนี้มา อาจจะไม่ใช่เพราะความสามารถด้านการต่อสู้อย่างเดียว แต่เพราะคยองโฮในความคิดเห็นของผม ถึงแม้จะมีเป้าหมายหลักในการตามหาแม่ แต่เขาก็กำลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเช่นกัน และนอกเหนือจากนักมวยในตำนานสองคนนี้แล้ว พระเอกก็ยังมีการยืมพลังนักกีฬาและนักสู้ในตำนานอีกหลายคนเลย ซึ่งสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็คือแฟนกีฬาก็ได้เห็นพลังของเหล่านักกีฬาในตำนานเอามาใช้ในชีวิตจริง เหมือนได้เห็นพวกเขาใช้เทคนิคในกีฬานั้นๆ มาดัดแปลงนอกสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักปีนเขา นักกระโดดไกล นักยกน้ำหนัก และตอนโปรดของผมที่คยองโฮนั้นต้องแข่งบาส1ต่อ1ซึ่งเขาก็ได้ยืมพลังของโคบีไบรอันตำนานลอสแอนเจลิสเลเกอร์สที่คว้าแชมป์ NBA ได้ 5 สมัย เป็น NBA Most Valuable Player หรือ MVP มีเทคนิคที่ไม่มีที่ติสามารถทำแต้มจากตรงไหนก็ได้บนคอร์ตและไม่ว่าจะมีคนป้องกันกี่คนก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ทำให้เรียกว่าเอาคนที่มาท้าเคียงโฮนั้นไม่มีสิทธิ์เลย ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนกับได้อ่านเว็บตูนกีฬาบาสเกตบอลเลยครับ เพราะซีนและท่าที่พวกเขาใช้นั้น ทั้งมีการเลี้ยงหลอก เลี้ยง crossover กระโดดชูต fadeaway กับ slam dunk ซึ่งก็มีอีกซีนที่ผมชอบครับ นั่นก็คือที่ถึงแม้เคียงโฮจะใช้ตั๋วโกงชีวิตไปแล้ว ก็ยังสู้ไม่ได้ เพราะศัตรูนั้นเก่งกาจและกินยาเพิ่มพลัง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นซีนโปรดของผม เพราะภาพสวยและฉากแอคชั่นเยอะมาก และพระเอกก็ต้องเรียกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชัยชนะจริงๆ และการที่มีพลังวิเศษโดดเด่นของเคียงโฮนั้น ก็ทำให้เขาต้องไปเจอกับตัวร้ายอย่างแก๊งงู และแก๊งที่กินยา แล้วพลังเกินมนุษย์ และอุปสรรคหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาต้องช่วยเหลือคนอื่น และการที่พลังของเคียงโฮเอง เล่นงานตัวเอง เพราะเขานั้นโดนวิญญาณครอบงำเลยควบคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังให้ได้ในภายหลัง และยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีก คือนอกจากเคียงโฮ มันก็จะมีคนอื่นๆ ที่ใช้พลังได้เหมือนกัน และตอนนี้เขาก็ได้เริ่มมีเบาะแสเกี่ยวกับแม่ และได้กำลังเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อไปหาเบาะแสนั้น และผมได้ยินมาว่าช่วงนี้นั้นมันสนุกและมันมาก โดยการต่อสู้ระหว่างคยองโฮกับเพื่อนๆ กับหัวหน้าแก๊งงูกับแก๊งที่กินยา แล้วพลังเกินมนุษย์ การต่อสู้นี้นั้นมันเกิดขึ้น 3 ไฟต์พร้อมกัน และแต่ละไฟต์ก็มีสไตล์และเทคนิคที่แตกต่างกัน ซึ่งอ่านแล้วมันมากๆ เคียงโฮก็ต้องเลือกว่าจะดึงพลังของใครมาเพื่อต่อสู้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ใครที่ชอบบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ก็ต้องไปอ่านแล้วล่ะครับ และผมอยากถามเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมีพลังแบบเคียงโฮ คุณจะใช้ยืมพลังของใครมาบ้าง และตั้งใจจะใช้พลังนั้นทำอะไร เพราะสำหรับผม ผมอยากจะได้ skill นักบาส NBA ในตำนาน แต่ได้ลองเล่นแบบพวกเขาดู หรือการที่กระโดด dunk ได้เป็นครั้งแรกก็คงสนุกน่าดูนะครับ หรืออาจจะยืมความฉลาดของนักวิทยาศาสตร์อย่างไอแซคนิวตันมาช่วยคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยผลักดันโลก หรืออาจจะช่วยมายืมทำการบ้านแป๊บหนึ่ง โดยกีฬามวยก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ผมชื่นชอบ ในการที่นักชกต้องเตรียมทั้งร่างกายทั้งจิตใจเพื่อที่จะมาต่อสู้กัน ให้ทั้งโลกที่กำลังจับตาดูอยู่ ต้องฝ่าฟันความเจ็บปวด ความเหนื่อยเพื่อชัยชนะทำให้เรื่องนี้ตั๋วโกงชีวิต ที่ผสมผสานกีฬาที่ผมชอบ เป็นเรื่องที่ผมอ่านแล้วสนุกมากๆ แล้วผมก็หวังว่าเพื่อนๆ ได้รู้จักกับ 2 นักมวยในตำนานนี้มากขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากเจอกับบุคคลในตำนานคนอื่นๆ ในศาสตร์อื่นๆ จะปรากฏตัวแบบไหนทำอะไร ช่วยพระเอกได้ยังไงบ้าง ก็ต้องตามไปอ่านกันได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนของเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะได้รู้ความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเว็บตูนเรื่องนี้ แต่สำหรับใครดูแล้วอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไป ก็สามารถไปอ่านต่อที่ LINE WEBTOON ได้เลยนะครับ อัปเดตทุกๆวันพุธ และก็สามารถติดตามได้ทั้งในเว็บไซต์ และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE WEBTOON ได้แล้วที่ลิงก์ใน description ของวิดีโอนี้ ทั้ง App Store และ Google Play Store แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย